เขามานั่งดูอะไรกันครับ นั่งดูอะไร เดี๋ยวพามาดูเด็กนั่งดูรถแมคโครครับ อ้าวโอ้นึกว่าเด็ก มีแต่คนแก่ตัวนี้ โอ้
พูดเบาๆก็เจ็บ
น่า จอย
ฮะ
จอย
ลงแล้ว โอ้
ไม่เคยเห็นแมคโครอ่ะ
ไม่เคยเห็นแมคโครบ่ โอ้อาปัสราโครกาเลยหวัง ฮะ
การกินน้ำที่เจียเลย
ฮะ
โครงการที่แค่แค่แต่เตี้ยเตี้ยเตี้ย
การกินน้ำที่เจียเลย
ตามจังหวัด
บ่
ไอ้ครับมันบอกโทษพี่อ่ะเคยช่วยชอบที่ไป
มันใช่เหรอจะติ้งอยู่กับเธอ
พี่ก็ลงไปเอาอ่ะ
จะตีน้อย
โอ้ยไอ้เมนรวย
ฮะ
โอ้ยไอ้เมนรวยภาษาน้อยได้งานนุ่งใจมออันเลิกเราโจทย์อยู่ อันที่ปนายคือถูกลาอยู่อ่ะ แต่ขอให้นู่ลวกมาตรงนี้ไอ้
เอาโอ้ยโยยโรที่นี้จะติ้งทางออนบอลลู
สุดเด็ดด้วย มือรู้ที่ประเมตการนอกินบ้านกันนู่น
บ้านน้อย
เขาไม่ได้กำหนดว่าลึกเท่าไหร่หนอเอาในแต่เราเอา เขาอยากได้แต่ลึกๆ
เดี๋ยววานปลาไม่ได้
ลาติกโลได้ตกได้ตก
เอารถไถลงไปปักก็ได้ไหม
ฮะ
ได้
หัว รถไถลงไปก็พังหมดแหละ สวยงามมากเลยครับ
ตัวซุปกิบเป็นรูปนาก็อันนี้จี
ไปดูปลาไหมพี่เรา
ตัวตีปันปนใบเมตก็
ขุดเข้าไหมพี่
เอาหน้าได้โมงอยู่ได้ไทยปูน
มันเยอะมันเยอะรู้ที่จอดติดเมตรปีเมตรยังล่อเลย
อันนี้
มุดมุดไหน
มันมุดกระตุกกันแรงท่องเที่ยวตัวหน้าตราจีบานกันที่อ่ะ
เจ็ดเราดูก่อน
ตราใหญ่เว้ย รอบพี่โรยแจ้งมาคันได้
พี่ก็เอานั่นวะ
เอานั่น
มักไฟผมอ่ะเอาไปยกอ้อยบ่
อ๋อเจ้าหน้าตะเกียวด้วย
ซิงหนุ่มเอาไปเขาแกจะขายดิ
ขายเท่าไหร่เลย
พี่ซื้อจากห้าสิบก็พอแล้ว ห้าแสน
สักสี่สิบก็ได้ไหม
หืมเขาไม่ขายแล้วสี่สิบ
เส้นนานเลย
เดี๋ยวเนี่ย
ไอ้ การเจ็บเอาเด้อ ไอ้ช่วงนี้ไฟตันมันช็อตอ่อนเลย
รถไปยกอ้อยต้องเอาสวยหรอก
ตีบ้าน
เอามาร์คทูพอแล้ว
เลยเขาอ้อยรู้ว่ากระจ้ากระจ้านะ อามาไฟ
โยกจ่าลือนารู้
อืมผู
โยสนามเคลื่อนใน
ผูหนอมนอกปีตันอยู่ครับ
มา มาคูนั่นมาคูนั่นละโมมรอมาคู
อืม
มันราเมีย
ราคา
ฮะ
อ่าใบบูเช เปลี่ยนเราทระเปรยคือตอนรถปลาเอ็ดอ่ะ ว่าเอ็ดอนุชนอมเลยเนี่ย คุณฮะ
มันทู่บ้านคอนโทรลสั้นหน่อยไหมนะ
สวยครับใช่
โยโย่ลงไกลไปเลย รุ่นหกราคาห้าไอ้ห้าสิบหกก็ตะเมียนแต่
ครับเอ้ยจีเนี่ยซ้อมมือผู้ชายเอ้ย
หกเนาะ
นู่น ก็เทงนาเนาะสมเพียบคือเมียนบ้านลือ
เรียบร้อยแล้ว
ตรงนี้ใช้โชคดีไอ้ไอ้โชคโยมาแล้ว
เออ
อ๋อแกจะขายบ่ก็ต้องลวกบ่
ปลาตุง ครับแกขายพี่
หานั่นไหนรู้ แต่กลัวมันมาดูรถให้
คนบ้านเรา
เดี๋ยวผมจะโทรหาดูว่ารถอยู่ไหม
คนบ้านเราได้อะไรเนาะพูดอีสานเหมือนกัน ไม่รู้ว่าอีกทางมูก็ได้ยังไงเนาะ
ดูปลาตุง
อันเตรียมมือหน่อยไป
มาពីគេចាក់អាហារណាអាហារមិនវាមួយចេញមួយចូលចូលពីគេនៅវាមិនបានទេបើសិនវាពឿវាអុយវា
นะฮะเรียนเลย
ដក ទៀវណាហើយគឺទៅនឹងវិញ
พอแล้ว
តែ រត់បានវាទៅចូលតាមតុំទៅរឿង
จานพอแล้ว อะไร
អានោះឯង អឺអៀវនេះច្ប
นะครับ
អាអៀវ
นี่นะ
ទូមួយថ្ងៃហើយពឿ
จะมิม
ว่าพระเจียคือตะนี่ไอ้บอยตะเกบหน่อย
ลืมปูมบะประพเนเต้
โอ้ตะเต้ารถกี่กี่ครั้งสลับ
โอ้ใช้อยู่ดิ
ฮะ
ใช้สายตาอยู่
เออก็ต้องเกาะเกาะสลิงเกาะ
มันต้องกดดิพี่
ฮะ
มันต้องกดด้วย
กดก็กดเรากดไหนก็เอานั่นกดนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง
กดปูกี่ไอ้กัน
กดนิดๆหน่อยๆ
เพลงเพลงเวียมือ
ไอ้นี่กี่ได้จีนกูกี่โยตาโดนเอง
อืม
แบบ
เออ ไปทีละยี่สิบห้ากิโลยี่สิบห้ากิโล
พี่มิมทำเป็นไหมแบบนี้
นะครับ
เนี่ย
โอ้ยแล้ว
แล้วเลยว่ะ
ครับ
โอ้ซิมิมนะสุดยอดแล้วระดับปรมาจารย์เนาะ
ทำไอ้ ทำไอ้นั่นได้อยู่ทำวัวควายอะ
<laughs>
ล็อกไว้
ทำวัวควายวะ
บวกเคยนอน ซิมิมทำได้
แต่ถ้าตาดีเหมือนแต่ก่อนนี่ ไม่กลัวเหมือนกันแหละอุตสา
ตาเป็นไรทำไมถึงว่าตาไม่ดี
ตาเป็นผัวยาย
อ่ะ อันนี้บอกโคเองไม่เนี่ยมันก็เมียนแต่บอกออก
ตุ้ง ช่วยเก็บเต็นท์ก่อนเร็ว
เนี่ยนะเสื้อเราบัวไกลนู้นก็มันเดินปรือ
ช่วยเก็บเต็นท์ก่อน ครับ
ได้ได้ เอาโค้งมาเลี้ยงทั้งสองคนนะ
โอ้
เดี๋ยวยายดาวโคไอ้คือดาวคาราบาว บางเออ
ฮะ
รวยเล่นอยู่หาเจีย
เขาอยาบานคาราบาวเนี่ยเนาะ
เนาะ
บอลเลยเลย
เดี๋ยวเราตุนา
ฮะ
บอลเลย
มาตา
ตีมันบนเต
ติ้งทางน้องติ้งเมื่อกี้เราจะบาน
เมื่อกี้ทาเกรกีทาใส่บอลกบาจรู
เออบนหัวหมูอยู่ก็ไว้ตรงนี้แหละ
ก็ เอ้ยเราเฮ้ยจานู ก็กีทามูตอลเตรเฮยเนาะมันเนี่ยเวียงตัวเนาะ
เมียนบ่
อืมกีทายา บางนี้ใส่บอลโอ้ยซะ
เลยเนาะบาดจุปี
เออ สบายเลยกีทาเกรกีทาบอลเตรเฮย เบนเนาะ เอาถ้าเป็น
แซนปลาจรูแม่น
เลยตัว เลย
เซน เร่
กินแต่แซนปลาจรูชับตัวเลียตุ
ฮะ
เยี่ยมเรื่องนูเจริญเนาะ
ชับชับเลียเลย
เป็นไงฉัน ไรสั่ง
បើមិន ចោះស្រូវមក
โอ้
បានស្រូវទៅបានតែបកាស្មៅหน่อย បានតែបកាស្មៅไปหน่อย
มัดส้มเรียกเนี่ยมาไงมาหน่อยทีนี้ก็โอยโมเลย
หน่อย โอ
ไปโมเล้ยวะ
โอยลิเลย
บะตะโมตินมารอบตู มือรู้
นี่ก็กินน้องกินน้องแซนปลาจรูเนาะ
บางครูได้ตะกี้แน่นอน เอ้ก็จะบานโมจีนโมจ้าโนกีโน
หน่วย
มีส่วนร่วม
หน่วย
บ้านโมซับง่ายเลย
โอ้ยนั่นก็ไม่รถนะ
ต่อ
ปรังแสนยอมมาอะไรไง
เดี๋ยวโทรไปถามดูก่อนอยู่ไหม
โมตู้เลยอะไรแต่ท้ายคลิปหน่อย
หน่วย
เดี๋ยวจะพาปานกไปดูรถแมคโครหน่อยเพมี่ไปด้วยไหม
ไอ้โยคะนายเนี่ย ตาข้าได้ไอ้เป็นโรงเรียนโอ้ย
ฮะ
สี่ร้อยยี่สิบแปดบวกห้าสิบเจ็ดบวกเจ็ดสิบห้า รวมเป็นห้าร้อยหกสิบ
เมียนบ่
ไม่แน่นอน
อ
จ่ายไปีแล้วประมาณ จ่ายไปแล้วสองหมื่น เหลืออยู่หมื่นห้า
เมียนโรย
ไม่แน่นอนจดดูแต่สองไงเนาะ
คาตะมาโรยเด้อ
ก็เลย
คาตะมาโรยเด้อ
เออ ใครจำตัวโยมกราหกห้าว้ายอ้อยมาโรย
เลยเฮ้ยเลย
จับเรื่องเหรอจับเรื่อง
มันเมียนนู่นนู่นสมบัตินู่น
អាលីងទៅជីដាក់រួចរត់លកបរួចមកបានគឺទៅមែននោះចេះនោះ
อ๋อเต้นด้วย
នេះតែកធូអាកធូនេះអត់តរួចហើយយ៉ាយ៉ាទៅ
นู่นพี่เมียนมาแล้วนู่น
អូ សេមកសេ
ผล ผลมาแล้ว
ร้อย
ไปไปช่วยเขาเก็บเต็นท์หน่อย
ฮะ
ทำประโยชน์หน่อยดิ
ทำประโยชน์อะไร
เออ มาถ่ายในคลิปไปช่วยเขาหน่อยไป
ตามมาเว้ยตา
ดราม่าทีเลย
เร็ว
อย่างเงี้ยนี่กี่เลีย
ดราม่า
เราต้อง
เด้อ
ทีเลย
ดีลูกน้องเยอะแยะเลยเนาะ
ฮะ
ลูกน้องเยอะแยะเลย
ส่งตัวแทนแล้ว
อย่างเงี้ยนี่กี่เลียเด้อตาเอ้ยกระดาหมดเลย
อ๋อเก็บเลยเลย
เก็บเลยแหละ
เก็บอ๋อ
ตู้ถ้วยเนาะ
โอ้เจ็บเนื้อหน่อยเจริญเนาะ
ครับ
อีเก็บกาสราเด้อตายายเอ้ย
เอาไว้ทำไม
โมเด้อชับโม
จับโม โอ้น้องบ้านตะปกาสมามันกาสเราติ
พี่ชายบ่นอยากให้แต่ฝนตกครับตอนนี้ เอาพร้อมรับน้ำแล้วตรงนี้
นี่ตรงนี้ไม่ถมให้เขาขึ้นบอก
ไหนครับ
เนี่ยล่อง
ไหน
เดี๋ยวล่องที่ชักไว้
ไม่ครับไม่ได้ถม ดึงดึงมาปั้นคูนิดหน่อย ปั้นไปนู่นให้น้ำเข้าทางนู้น
อ๋อน้ำเข้าฝั่ง
ครับอันนี้ดักน้ำให้มันไหลไปทางนู้น ปกติมันจะไหลลงตรงนี้ใช่ไหมล่ะ
อืม อ๋อขุดปุ๊บให้มันไหลไปนู่น
อ๋อตีนชอบเอาไปแตกตัวแต่ไอ้หมอยอ
ครับ ฮะ
ដាក់ទៅក្រមទៀតប្រាំ ម៉ែត្រមកពីមក
นะครับ บาท
លងនេះហើយ
ว่าน้อยโมนี่ได้จำเคยโดดแบบ
តែចូលលើផ្លៃទៅ
ไม่
ទីទៅទី
แซมเต้นด้วยแต่
อู้แต่ปนมากับบอลน่ะตะรุ่ยเลิกบ่เอ้ย
រួចហើយរួច ទៅវា
ระวุ่นระเวียลัง
ដៃខ្យល់
สามารถปรับจุดตินมัน
បាទនោះ
โอ้ยโยตุตี
រួច រួចរួចពីថ្ងៃ ទៀត
อื ม
រត់រត់ថៃវានោះ
อันนี้ดีนะฝนตกมาไม่เป็นไรเนาะพี่มิมเนาะ มันอันตรายเนาะเนี่ยลื่น
ไปตังพันมกราหกหาหน่อยไอ้นี่
เก็บเต็นท์แล้วครับ
เราน้อยเองเนี่ย เราน้อยเองนี่ว่าตัวได้จุ่มเองนี่
ชอดไอจีแมโคพีโรรุยแล้ว
เก็บเต็นท์ส่งหมู่บ้านครับ
โอ้ยโกรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยวัยรุ่น
เฮ้ยไปทำอะไรมาวะขาอ่อนนะ ฮะ แต่เช้าเลยวะ โอ้ยรุ่นนี่ ขาอ่อนเอาแต่เช้าเลย ทำว่าว ทำงานแต่เช้าเลยอะ ไปลูกตามหน่อยแต่เช้าเลยอะ เหมือนมีงาน เหมือนมีงานเลยเก
งานอะไร งานอะไร ฮะ
งานในนี่ไง เมื่อวานนี้ซื้อเสื้อกันยาวให้ก็ไม่เอามาใส่
ใครซื้อเองวะ
ซื้อเสื้อให้สามตัวกางเกงตัวนึง
ไอ้ยะ
ซื้อเสื้อแขนยาวทำงานให้หน่อย
หนึ่งสองฮึบ
เขามาส่งไหนเลย
ศาลา
สลากลางหมู่บ้าน
เออ บอกผู้ใหญ่นั้นเด้อให้เขาเปิดอันนั้นให้ เอาโต๊ะไปด้วยเหรอ โต๊ะ โต๊ะสีแดงอยู่ตรงรถแมคโครอ่ะ
เฮ้ยให้ไปลูกไอ้แซมไม่ไปยกลง
เออ
ไปตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไป
อู้
อะไรนี่แท็กซี่คันนี้
โควิดบ่
ป้ายทะเบียนกรุงเทพนะ
เลยไปเลย ไป
ไปด้วยไปด้วย อ่าปิดฉากการแสดงครับเก็บเวทีแล้ว
เก็บเวทีแล้ว
ใช้มาจากไหนนี่แรง งานไหนไปหวยกัน
อันนี้แผนกวิ่งเก็บงาน
เมื่อวานนี้ผมไปบอกพี่จินบอกให้ไปดันอยู่ตรงนู้นเด้อ
<laughs>
นี่ครับ อ่า เสร็จงานฝนก็ตกพอดี น่าจะไม่รอดครับวันนี้
รอดไหม
ฟ้าไม่รอด
ฮีรอด
ขนาดบ้านผมเมื่อคืนนี้ยัง
มาขึ้นมาอยู่หึมหึมหึม ไม่มาเฉยเลย
นี่ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ไปเรื่อยเสร็จเสร็จงานนี้ไปงานไหนครับ
เสร็จงานนี้ก็ ว่าจะคุยกับดำกรีนอยู่ครับไปขุดบ่อดำกรีนหน่อย
จัดไป
ไปไปถามดูที่ มา ถามดำกรีนดูก่อน
โอ้
อ้าว
เอาหกล้อไปไหน ดับรอแล้วจันดูอ่ะ
ลุง ขอดินหน่อยเด้อ
ขอดิน
อยู่บ่อขยะนะ
เอาไปวะ
จริงนะ เสร็จนี่เดี๋ยวย้ายไปเลย
อยู่กันอันกา
นายนาย
ขอได้ง่ายๆปานนั้น
นี่ หนุ่ย อันยุดคาตักตะปีโรยนี่ ในติงลายหาเลยไปบุญเสนะ
ไม่มีคนอยู่ ไม่มีคนอยู่
ไปส่งเต็นท์อยู่
โอ้
โอ้
ไม่มีเจ้าของอยู่สักคันเรากลับหมดแล้ว
มาขับไปมาขับไปเอง
เรียบร้อยแล้วครับ
โยนใส่ตัวนั้นแหละ
ข้างล่างเรียบร้อยแล้ว
โยนเลยลูกพี่